สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการกักโรคปลาทอง เวลาเพื่อนๆรับสมาชิกใหม่เข้ามา ควรกักโรคปลาก่อนนะครับ มีขั้นตอนการทำง่ายๆไม่ยุ่งยาก เชิญรับชมกันได้เลย เตรียมตู้หรืออ่างที่จะใช้ในการกักโรค ปั๊มลมออกซิเจน 1 ชุด เติมน้ำและใส่เกลือเพื่อฆ่าเชื้อโรค หลังจากนั้นให้นำน้องปลาที่เรารับเข้ามาใหม่ แช่ลงในอ่างเพื่อปรับอุณหภูมิในน้ำนะครับ หลังจากปรับอุณหภูมิเสร็จแล้วให้เทน้องปลาลงในอ่าง สร้างความคุ้นเคยด้วยการเล่นกับน้องปลาสักเล็กน้อย หลังจากนั้นให้ใส่น้ำยาฆ่าเชื้อโรคในน้ำเพื่อเป็นการกักโรคน้องปลา ตัวยากักโรคจะมีอยู่หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ส่วนของผมจะใช้เป็น Aquatic B หยดน้ำยาลงในน้ำประมาณ 1-2 หยด แล้วแต่ปริมาณของน้ำในอ่างกักโรคครับ หลังจากนั้นก็พักน้องปลาไว้ที่อ่างกักโรควันแรกงดให้อาหารก่อนนะครับ คอยดูอาการว่าน้องปลามีอาการว่ายน้ำปกติหรือเปล่า หรือว่ามีอาการซึมหงายท้องว่ายแฉลบ ถ้าดูอาการแล้วน้องปลาปกติดีก็ใช้เวลากักโรคประมาณ 3-5 วันครับ หลังจากนั้นค่อยพาน้องปลาไปลงตู้เลี้ยงกับเพื่อนๆ เห็นไหมครับวิธีกักโรคปลาไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดเลย เพื่อนๆสามารถทำเองได้ ถ้าเพื่อนๆที่เริ่มเลี้ยงปลาใหม่นะครับ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตให้ดูนะว่าเวลาปลากักโรคเสร็จแล้วเนี่ย เอาไปลงตู้กับเพื่อนๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ